เป็นหลัก ศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ เราท่านทั้งหลาย ได้แสดงความสามัคคี ก็จะเป็นผลต่อเนื่อง ของ เราก็ ยอมรับผลนั้น ตามความสามารถของเรา แต่ขอเพียงเราได้ตั้งใจได้ ทุ่มเทบทเบื้องต้นว่า หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว วยธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ เป็นบท เป็นคาถา ที่พระพุทธเจ้า ตรัสด้วยความห่วงใย ห่วงใย เวไนยชน ห่วงใยเวไนยสัตว์ที่ ผู้ที่ตั้งอยู่ในความประมาท พระองค์ตรัสถึง สังขารของเรา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความแตกดับสลาย ไปในที่สุด สุดท้าย ร่างกายของเรา เป็นเพียงบ้านเช่า ที่เรามาเช่ามาสามารถใช้ประโยชน์จากบ้านเช่าได้มาก หลายคนอาจจะ ด้วยความ ประมาทอาจจะยังใช้ประโยชน์จากบ้านเช่าได้น้อย ดังนั้นถ้ามีเวลา ต่อจาก นี้ไป เราจะทำสิ่งใด ให้เกิดประโยชน์กับตนเอง จะทำสิ่งใดให้เกิดประโยชน์กับสังคมส่วนรวม ตลอดถึงประเทศชาติพระพุทธศาสนา หรือตลอดถึงสังคมโลก เราทำวันนี้ เราทำอย่างไรก็ตาม ก็จะเป็นกิจกรรมเป็นผลต่อเนื่อง อย่างรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา แต่เราทำถูก แต่เราทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลาน เราอยู่ให้ เราทำให้เขาดู เราสืบทอด ทำตามเราในสิ่งอย่างนั้น ดังนั้นความไม่ประมาทที่พระพุทธเจ้าตรัสด้วยความห่วงใย เราท่านทั้งหลาย ความไม่ประมาทจึงถือเป็นคำสอนที่เป็นศูนย์รวม คำสอนทั้งหมดในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเปรียบความไม่ประมาทเหมือนกับรอยเท้าช้าง รอยเท้าของสัตว์ ในโลกนี้ ย่อมไม่ ท่านตรัสว่ารอยเท้าช้างนั้นใหญ่กว่า รอยเท้าสัตว์อื่น จึงความไม่ประมาทเปรียบเหมือนรอยเท้าช้างก็คือเป็นศูนย์รวม เป็นจุดรวมธรรมะทั้งหลายทั้งปวงที่พระพุทธเจ้าตรัส ที่มีบัญญัติไว้ที่มีจารึกไว้ในพระไตรปิฎก 28,000 พระธรรมขันธ์ 48,000 ยิ่งพูดยิ่งผิด อะไรนะ พูดไปพูดมามัน ตกน้ำตายในตอนนี้ 84,000 พระธรรมขันธ์ นับให้ย่อที่สุดเป็นหนึ่งเดียวก็คือ ให้อยู่ในความไม่ประมาท นะดังนั้นความไม่ประมาทพระพุทธเจ้าตรัสอยู่ร่วมกิจกรรมได้ ขอได้อยู่ร่วมกิจกรรม จนให้เสร็จพิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยม และพระคุณท่านทุกรูปที่ได้ถวายความอุปถัมภ์แล้ว ทางผู้รับผิดชอบโครงการ ได้จัดทำโล่ จัดถวาย จัดมอบโล่ และก็มอบประกาศเกียรติคุณมอบใบประกาศ มอบเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณ ยกย่องเชิดชู คุณงามความดีที่ทุกท่านได้ ถวายความอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ ผ้าไตรหรือเจ้าภาพอื่นๆที่ได้ถวายความอุปถัมภ์มา ทางคณะทีมงานได้ รวบรวม แล้วก็นำมา ออกโล่ออกประกาศเกียรติคุณ อาจจะไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัย คงไม่ครบถ้วนแน่ <laughs> คงไม่ครบถ้วนแน่ๆแต่ว่าตอนก็ส่วนหนึ่งที่พอรวบรวมได้ ถ้าไม่ครบถ้วนอย่างไร เสร็จพิธีแล้ว ญาติโยมสามารถแจ้งในภายหลัง จะเป็นขอรับอนุโมทนาเสร็จแล้ว เห็นว่าฉันเองหรือกระผมเอง ก็ถวายอยู่ทำไมไม่มี <laughs> ทำไมไม่มีชื่อทำไมไม่มีโล่ไม่ได้รับเกียรติบัตรจากเขา ก็แจ้งทีหลังเนาะแจ้งทีหลังเพราะว่าการทำงาน โดย ทำงานอย่างนี้ก็เกรงว่าจะมีตก คงมีแหละฉันว่าต้องมีแหละนะ <laughs> ต้องมีทีนี้ว่า ถ้ายังไงก็แจ้งในภายหลังกันแล้วกัน วันนี้ได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ใน ปัจฉิมกถา ที่เราท่านทั้งหลายได้ ทำร่วมกิจกรรมมา จนถึงช่วงสุดท้าย วันนี้ก็ถือเป็นวัน ตักบาตร วันท้ายของกิจกรรม ในเราได้ ร่วมกิจกรรมในปัจฉิม กาล ได้ฟังพระสัทธรรมเทศนาในส่วนของปัจฉิมกถา เห็นพอสมควร อาตมาภาพ ขออ้างอิงเอาคุณงามความดี กระผมขอกราบขอบพระคุณ พระเถระพระมหาเถระทุกรูป ที่ได้สนับสนุน ได้ร่วมกิจกรรม โดยลำดับ และญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่ได้สนับสนุนโครงการ ดังได้กล่าวไปเห็นพอสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนาบุญขอขอบคุณด้วยอำนาจแห่งบุญ ที่ทุกท่านได้สร้างได้ทำมาโดยลำดับ ขอจงเป็นพลวะปัจจัยสนับสนุนส่งเสริม ให้ทุกท่านได้รับความสุขได้รับความเจริญ ขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติ จงทุกคนทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้
กล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เพื่อความพร้อมเพรียง ผมขออนุญาตกล่าวนำ Imāni mayaṃ bhante ticīvarāni catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni ticīvarāni catupaccayāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าไตรจีวร กับทั้งจตุปัจจัย พร้อมทั้งของบริวาร แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าไตรจีวร ทั้งจตุปัจจัย กับทั้งของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย และญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านได้ประเคน ทุกท่านประนมมือไว้ อนุโมทนาบุญร่วมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวายภัตตาหาร Imāni